สวัสดีครับผมอยู่กับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้มีเกมเจ๋งๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อ่าจะเรียกว่ามารีวิวดีไหมครับ หรือเรียกว่ามาเล่นให้ทุกท่านได้ดูกันดีกว่านะครับ กับเกม Outlaw นะครับ นี่เป็นยังไงครับ ตัวนี้เป็นเกมแนว shooting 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 ฝ่ายตรงข้ามสู้กับคนอื่นได้ เออมันออนไลน์แล้วมันเจ๋งมากเลยครับ อันนี้เป็นในหน้าในหน้าแรกของตัวเกมนะครับนี่ผมก็เอา login ผ่าน Facebook แล้วนะครับ สามารถตั้งชื่อกันได้ เป็นไงครับ นี่ตัวละคร ผมจะไม่รอช้า ผมจะไป battle ให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับ กับโหมดหนึ่ง วี เอส หนึ่ง นะครับ นี่สุ่มมาเจอกับคุณลำไยนะฮะ ในส่วนนี้ก็ในในตอนแรกเข้ามาก็จะมีการฝึกนะครับ แต่มาดู gameplay เลยครับ นี่ในส่วนของตัวเรานะครับ ฝั่งซ้ายเป็น skill นะครับ ฝั่งซ้ายเป็น skill ของเรานะครับ อันนี้อันนี้เราสามารถเลือก set skill ของตัวเองได้นะครับ สิบคนก็สิบแบบนะครับ ตัวละครน่ารักมากและเกมเล่นง่าย โอ้ยโดนเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้นะฮะมาจังหวะนี้ผมปล่อยพิษเข้าไปนะครับ เขาใช้โซ่เข้ามา โอ้ยแล้วเขาปล่อยหมีมาโดน โอ้โห ตรงนี้แรงมากเลยนะครับ ตรงนี้ผมเจ็บนะครับ ในส่วนของเมื่อสักครู่นี้เป็นท่าไม้ตายนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอา skill ดูดเลือดมานะครับ เกมมีพลิกได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้อย่าประมาทนะครับสำหรับเกมนี้ Outlaw นะครับ โคตรมันครับ ผมบอก โอ้โห พูดเยอะนะครับ จังหวะนี้พูดเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าพี่หมีตกมาผมว่าผมเสร็จแน่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ก็แพ้คุณลำไยไปครับ มันครับ มันมาก เกมนี้มันมาก ได้ฝึกสายตาด้วยนะครับ ได้ฝึกสายตาด้วยนะครับ ในตาแรกในการเล่นก็แพ้กันไปให้ทุกท่านได้เห็นเลยนะครับ <laughs> โอเค battle ใหม่ครับ ไม่ bat นะครับ ออกไปดูหน้าจอกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ในหน้าหลักของเรานะครับ เริ่มจากเมนูร้านค้านะครับ ซ้ายล่างสุดก็ไปดูกันเลยนะครับ มีการการ์ดแพ็คในต่างๆในใช้เพชรชมพูนะครับ เห็นไหมครับนี่ก็ซื้อได้นะฮะ แต่ผมมาสุ่มตัวละครมา ผมอยากได้ตัวละครผู้ชายครับ ผมซื้อตัวนี้มานะครับ ในตอนแรกเล่นเก็บแป๊บเดียวเองนะครับ ได้อยู่นะครับ นี่อีโมติคอนด้านบนนะสามารถมาดูกันได้เลยนะครับ มีระบบการเติมเงินเหมือนกับหลายๆเกมนะฮะเกมนี้เป็นเกมฟรีเล่นง่าย ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ <coughs> นะครับ ต่อไปเป็นกระเป๋าสัมภาระก็ดูนี่นี่นี่เป็นตัวละครของเราสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ นี่ผมได้ตัวนี้มาสี่ดาว ในแต่ละตัวละครก็จะมีท่าพิเศษนะครับ เหมือนท่าไม้ตายที่ผมกดใช้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ แต่ละตัวก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับอ่าทั้งเลือดทั้ง พลังโจมตีหรือว่าอัตราการหลบหลีกต่างๆนะทุกคนก็ดูได้ตามนี้เลยครับ เกมเป็นภาษาไทยเนาะนี่ในส่วนของฮีโร่ต่างๆ ก็สามารถเลือกกดดูได้เลยนะครับ ตามดาวยิ่งดาวเยอะยิ่งโคตรโหดนะครับทุกคน ไปนะครับ แล้วในส่วนด้านบนจะมีส่วนของ skill นะครับ ซึ่งผมบอกว่า สิบ คน สิบ อย่างนะครับ แต่ละคนจะชอบได้ไม่เหมือนกันตัวนี้แล้วก็จะสุ่มได้มา จากด่านต่างๆ หรือว่าการต่อสู้ต่างๆ ที่เราได้เล่นนะครับ กดดูได้เลยนี่จะมี เขาเรียกว่าไงจอจอ skill ให้เราได้ชมนะครับ พร้อมกับ คำอธิบายต่างๆนะครับ ว่า skill นั้น skill นี้ทำอะไรได้ ทุกคนสามารถเอาไปเล่นและประยุกต์ใช้ในสิ่งที่ตัวเองชอบได้นะครับ ชอบ skill ไหนสามารถเอามาเล่นแล้วก็อัปเกรดกันได้นะครับ โดยมันจะใช้เศษชิ้นชิ้นส่วนด้านนี้นะครับ สีเขียวๆนี่นะฮะ นะครับ อันนี้ก็โอ้แต่เกมนี้มันก็ระบบเยอะนะครับ น่าเล่นครับ น่าเล่นเกมนี้น่าเล่นมากเลยนะครับทุกคน ก็มีส่วนของโหมดนะครับ ตัวนี้เห็นด้านล่างที่เท้าไหมครับ เป็นอัตราการต่อสู้นะครับ ก็ เมื่อกี้เราสู้ไปแล้วเราก็เล่นวันหนึ่งแล้วก็รอโหลดนะครับ รอ cooldown มา มันจะมันจะเล่นติดต่อกันไม่ได้นะครับ มีส่วนของ season pass นะฮะ ก็มีการ เล่นแลกของเติมเงินแลกของได้เหมือนกันนะครับ เหมือนกับหลาย ๆ เกมนะฮะ ออกออกแนว Ark Hero นะฮะ Circle เกมนี้คนต่างประเทศก็เล่นเยอะนะครับ อันนี้เหมือนเป็นกิลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมถ้าผมดูไม่ผิดนะ เหมือนกิลนะฮะ นี่อันดับนะครับ โอ้โห ดูเลยครับ คนญี่ปุ่นอันดับหนึ่ง โคตรเทพเลยนะครับ ดูดู skill เขาเลยครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆแล้วกันนะฮะ คร่าวๆแล้วกัน ประมาณนึงนะฮะสำหรับเกม นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่านะครับ มีสอง สอง วี เอส สองด้วยครับ ผมยังไม่ได้เปิดอันบนนะครับ เพราะเราเพิ่งเล่นได้ไม่นานถูกใจมากเลยครับนี่เขาก็จะสุ่ม เจอกับคนไทยนะส่วนมากก็เจอคนไทยนะครับ นี่ถ้าผมพูดติดขัดหรือว่าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาส่งยิ้มให้ผมนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ ซ้ายขวาก็เป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาตัวละครนะครับ โยกโยก อีกมือนึงเราก็กดใช้ skill ได้นะครับ ไอตัวหมัดเนี่ยแรงมากเลยครับถ้าถ้าผมโดนนะอ๋อเขามีแต่ skill เดี่ยวนะครับ เขามีแต่ skill เดี่ยวนะครับใน skill ที่ยิงเดี่ยว skill แรงๆอ่ะนี่ไงครับนี่ครับ นี่ครับ skill เขาแรงๆนั่นเลยนะครับ พูดเยอะนะครับ นี่เขาเขาใส่ emo ให้ผมด้วยนะครับโคตรเท่ฮะ แต่ก็ช่างเขาครับ ผมโดนอีกทีผมก็น่าจะนอนแล้วนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ ulti เราใช้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะฮะ เป็นไงครับ เกมนี้สนุกนะครับ ไม่ มันไม่ได้ง่ายซะจนเกินไปนะครับ มีแพ้มีชนะกันนะฮะ นี่ผมแพ้ให้ดูสองตานะครับ เป็นตัวอย่าง นี่ยิ้มโชว์ไปทีเก่งนะครับคนนี้ ถ้าไม้ตายตัวนี้มันไม่ค่อยเฟี้ยวนะครับ แต่ผมก็ได้มาแล้วก็ต้องเล่นกันไปนะครับ มันครับ มัน มัน โหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะครับ มันเป็นเกมฟรีแล้วก็ พอไอ้นี่มันหมดแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมามันก็ cooldown ให้จนเต็มสิบแล้วก็เล่นได้อีกอีกแล้วนะครับ นี่ เอาอีกครับ เอาอีกครับ เล่นได้เพลินๆเลยครับ ดูที่จะชนะไหมฮะ <laughs> เจอกับอินโดนะครับ น่าจะเป็นธงอินโดนะครับ แดงขาว ปาลุยกันดีกว่า ปล่อยพิษไปก่อนนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้แรงนะครับ ไอ้ skill ที่ผมเอามามันไม่ได้ค่อยได้แรงนะครับ ตัวนี้มันสามารถกด กดเพื่อปล่อย skill ได้ครับ กดค้าง กดค้างมันจะมีเส้นตรงนะครับ ใน skill ท่าเดียวๆนะครับ มันมีระบบต่อสู้ guild war หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมไปเจอมา โอ้โห เขา เขาเก่งมากเลยนะครับ เขาปล่อย skill อะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ อลังการมาก สวยนะครับตานี้ จังหวะนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ กระเด็นเลยนะครับ โอ้โห มาชนะในตาที่สามนะฮะ ดู ดูตัวละครนะครับ ตัวละครก็น่ารักด้วยนะครับ สัตว์ เอ่อ ภาพสวย นี่ แล้วก็เราก็จะได้การ์ดแพ็คมา สุ่มรับ ก็สามารถนำไปอัปเกรดเลเวลของ skill ได้นะครับ เราสามารถกดท้าเขาเล่นอีกรอบได้นะครับ ถ้าเขาอยาก อยากแก้มืออะไรเงี้ย ก็สามารถเจอกับคนเดิมได้นะครับ Hack the Game นะฮะ มาลุยกันต่อนะครับ คนไทยนะครับ ตาที่สี่นะครับ ยืนหน้าเลยครับ ยืนหน้าเลยครับ ผมจะปล่อยเสาไปก่อนนะครับ เนี่ยครับ มันจะหลบค่อนข้างยากครับ โดนเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ถือ ถือว่าโดนนะ <laughs> เพราะเลือดมันไม่ได้เยอะเวอร์วัง เกมนี้พลิกได้เสมอนะครับ เนี่ยครับ ปล่อยเสามันก็ยิงสุ่มๆไป เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้แหม ถ้าไม่แพ้สองตาแรกนี่จะดูดีมากเลยนะครับ <laughs> นี่ครับ ใครมีตัวละครอะไรเจ๋งๆก็สามารถเลือกได้ เติมเงินได้นะครับนี่ ยิ่งดาวเยอะๆ ยิ่งพลังยิ่งแรงครับ ยิ่งอลังการ ปล่อยตุ๊กตาจำนวนมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเล่นตัวนี้บ้างดีกว่านะครับ ลองเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ส่วน skill เดี๋ยวผมเปลี่ยน skill ให้ดูด้วยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ดูกันเพลินๆนะ เอาเป็น เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ลูกศรขึ้นเนี่ยครับ เราสามารถกดอัพเวลได้ แต่ผมว่าผมยังไม่อัพนะครับ ดูได้ครับ ชอบท่าไหน รูปกำปั้นก็พลังทำลายนะครับ นี่เขาก็จะมีภาษาไทยบอกไว้ มี damage อันนี้ skill buff นะครับ มี cooldown บอกนะครับ นี่ทุกคนลองอ่านดูนะครับ มันก็จะมี quest มีอะไรด้วยนะ เหมือนใส่ฮีโร่ตัวนี้ใช้ skill นี้แล้วเอาไปเล่นนะครับ ก็จะปลดล็อกรางวัลได้นะครับ ในโหมดต่างๆ นี่ skill น้ำแข็ง นี่ skill ชูริเคนนะฮะ นี่ดาวกระจาย นี่ตั้ง ตั้งอะไรเขาเรียกว่าอะไร ตั้ง ตั้งกำแพง ฝ่ายตรงข้ามก็จะ จะเดินได้น้อย มีพื้นที่หลบน้อยนะครับ เอ่อ ผมเอาท่าไหนดีนะ นี่ครับ ท่าหลักที่เราได้มาตอนแรก ท่านี้ดูดเลือดได้แรงนะครับ ท่าเนี้ย อ่ะ ผมลองใช้เป็นท่าเดี่ยวบ้าง แบบเน้นๆ เน้นๆนะฮะ เน้นๆ ก็จะมีท่ายิงลำแสง เน้นๆนะครับ เน้นๆ ดอกเดียวหงายอย่างเงี้ย อืม อีกอันนึงเป็น ไม่ถึงกับดอกเดียวหงายครับ โจมตีหนึ่งตัว อ่า ไปครับ ไปเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับ แต่ผมไม่ถนัดนะครับ ลุยกันดีกว่า โหมดสองสองก็มันนะครับ ถ้ามีเพื่อนเล่นหรือว่าเพื่อนเก่งๆก็โคตรสนุกเลย เจอกับอินโดอีกแล้วนะครับ เลเวลสาม Sleeping Hamster นะฮะ หนูนอนนะฮะ หนูกำลังนอน อ๋อ นี่ครับ ดูนะครับ ช่องซ้ายสีเขียวๆ ตรงซ้ายล่างจะเป็น cooldown นะครับ cooldown skill เห็นไหมครับ สาม สอง หนึ่ง พอผมกดค้างเห็นไหม มันจะเป็นเส้นอย่างนี้ สามารถลากได้นะครับ แล้วปล่อย ปัก ไม่โดนนะครับ ดอกที่สองนะครับ ไม่โดนนะครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ พยายามจะปล่อยน้ำแข็งให้เขา อุ้ย ให้โดนนะครับ ถ้าน้ำแข็งโดนเดี๋ยวผมจะคอมโบนะฮะ ไม่โดนครับ ผมต้องใช้นะครับ เดี๋ยวกักไว้เดี๋ยวเดี๋ยวล่วงนะครับ ผมยิงเขาไม่โดนเลยนะเนี่ย โดนครับหนึ่งดอก เดี๋ยวดูครับ ผมจะพยายามดูดเลือด อื้อหือ ก็มีเวลาอยู่ด้านบนนะครับ มีเวลาอยู่ด้านบน เฮ้ยทำไมเขาปล่อยไวจัง โอ้โห เอาเขาไม่โดนเลยนะครับเนี่ย นี่ผมเริ่มล้นแล้วครับ เริ่มล้นแล้วนะครับ โอ้ยโห โอกาส โอกาสมีพลิกได้ นี่ครับ อือหือ ท่าแรกโดนนะครับ เกมมีพลิกได้ตลอดนะครับ เกมนี้ โอ้โห ไม่โดนครับ โอ้โห ไม่โดนนะครับเมื่อกี้ เหลือสามสิบวินะฮะ นี่ขนาดเราเพิ่งเล่นนะครับ แล้วคิดดูจะเจอ เจอตัวเก่งๆมาเนี่ยครับ เกมนี้มันพลิกได้เสมอครับ โอ้โห ชนะเฉย โอ้โห จังหวะไม่น่าชนะนะครับ นี่คือความแรงของ skill เดี่ยวนะครับ ตัวนี้ skill ไม้ตายค่อนข้างโอเคครับ ปล่อยเจ้าหมีลงมา เจ้าหมีแรงนะครับ ถ้าไม้ตายของเขานะครับ ตัวละครน่ารักดีนะครับ ผมไม่เล่นกับเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนไปแต่งใหม่นะครับ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยนี่ฮะ เล่นยากนะสำหรับผมนะ แต่สำหรับใครยิงแม่นๆก็เอาไปเล่นได้ แต่ท่านี้สุดยอดครับ ท่ารูปมือที่ผมบอกนะ อืม ผมอะชอบอันเนี้ย ตั้งเสานะครับ ผมเก็บท่ามือไว้ก็ได้นะครับ ยิงพิษนะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้สาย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  อันนี้หลบง่ายนะฮะ อันนี้หลบง่าย อันนี้ มา spinning shot อันนี้ก็หลบง่ายนะ ถ้าพูดถึงแต่ แต่ถ้าเรารวมกันสามอันอะ สามอันเขาหลบยากนะครับ มันจะมีอีก อีกแนวหนึ่งเป็นการเล่นที่โจมตีไวๆนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ เดี๋ยวดูนะครับ ไป เอาตัวนี้แหละ เจ้าตัวเล็กเนี่ย สนุกดี ดูกันเพลินๆนะทุกคน กี่นาทีแล้วเนี่ย สิบห้านาทีครับ เดี๋ยวเอาตานี้อีกสักตาแล้วกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำที่พอ พอทราบนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงผมต้องขอโทษนะ ผมก็มือใหม่นะครับ มาเล่นให้ดูกัน เออ เกมมันสนุกนะ เกมนี้ทำมาดีนะครับ เพิ่งเคยเล่นเกมแนวนี้นะผม เอานะครับ cooldown เร็วได้เปรียบนะครับ ปล่อย skill ก่อนได้เปรียบนะครับ ปล่อย skill ก่อนได้เปรียบนะครับ โดนเขาไปดอกหนึ่งเลยนะครับเมื่อกี้ โอเคเขาเอา skill น้ำแข็งมานะครับ หลบได้สวย นี่ครับ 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 นี่เป็นการเล่นเกมไวนะครับ ไม่โดนนะฮะ เราก็ยังไม่เจอท่าอลังการที่มันหลบยากๆมากครับ เล่นไกลๆน่าจะเจอ เดี๋ยวผมจะ combo สาม skill นะครับ อุ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ combo สาม skill ครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อย่างน้อยๆก็ต้องโดนสักหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งเม็ด เดี๋ยวรอ combo นะครับ combo ครับ สาม skill นี่ครับ โอ้โห เป็นไงครับ สำหรับมือใหม่เอาไปเล่นกันได้นะครับ ถ้าใครไม่ ไม่อยากแพ้ <laughs> มั้งนะครับ แต่อย่างน้อยๆต้องมีทักษะการหลบนิดนึงนะครับ คุยมากเดี๋ยวแพ้อีกผม เขาได้ ได้เอามือมาดูดเลือดเราไปนะครับ มันจะมีการ combo ของแต่ละ ละเซตของเขาอยู่นะครับ เรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห มันจริงๆนะครับ เกมนี้โคตรสนุก โคตรสนุกนะครับ ผมบอกเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้ จริงๆอยากเล่นอีกนะเนี่ย แต่ แต่พอแล้วกันนะครับ มันดึกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเค ยังไงพ่อบ้านเล่นเกม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มือใหม่นะฮะ มาเล่นกันเถอะ สวัสดีครับ